สวัสดีครับนายพลดูเลยครับอ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับนายพลดูเลยนะครับ
สวัสดีครับนายพลดูเลยครับอ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับนายพลดูเลย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 หรือเปล่าครับ <laughs> วันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ เป็นอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคมเนาะนะครับคลิปที่แล้วพูดกับ เกี่ยวกับ ฟีเจอร์ใหม่ก็คือ YouTubeShopping แต่ว่าใหม่ก็ไม่เชิงเพราะว่า หลายท่านไม่ค่อยได้รับความสนใจจาก ยูทูบเบอร์นะครับ ก็คือ YouTubeShopping ก็คือ เป็นช่องทางสร้างรายได้ของยูทูบเบอร์อีกทางหนึ่งก็คือขายสินค้า คลิปที่แล้วนายพลก็พูดไปแล้วว่า ไม่ทราบว่าขายอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นายพลก็ไปค้นคว้า ได้ข้อสรุปมา ให้ทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็ลองไปตัดสินใจว่า จะขายอะไรถ้าท่านเป็นนักขายเนาะก็ลองดูแทนที่เราจะหารายได้จากYouTube อย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Super Thanks Super Chat Super Sticker ก <coughs> ารสมัครสมาชิกก็มีช่องใหม่เหมือนกันนะครับการสมัครสมาชิกก็มี <coughs> ฟีเจอร์ใหม่ฟีเจอร์เก่านั่นแหละแต่ว่าเขามาเพิ่มเติมเป็น แบบของขวัญรายเดือนนะครับใช้สำหรับเวลาไลฟ์สดกับพรีเมียร์นะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาที่วิดีโอที่นายพล ไลฟ์สดนะครับผมก็จะมีวิดีโอไฮไลท์ด้วยนะครับ ท่านใดไม่ไปฟังไลฟ์สดเพราะว่ามันยาว ก็คอยชมวิดีโอไฮไลท์ก็ได้หรือไปฟังที่ไลฟ์สดต้นๆก็ได้นะครับลองเข้าไปฟังดูนะครับก็คือฟีเจอร์เดิมแต่เพิ่มเติมก็คือเป็นแบบรายเดือนแบบของขวัญ นะครับก็คือฟีเจอร์สมัครสมาชิกช่องนะครับเป็นแบบรายเดือนนะครับใช้สำหรับ เวลา stream สดแล้วก็ Premiere นะครับผม แต่วันนี้นายพลจะไปพูดถึงฟีเจอร์ที่ทุกคนไม่ค่อยพูดถึง ก็คือ YouTubeShopping นะครับก็คือขายสินค้าในช่องของเรานะครับ ก็มาฟังก่อนว่าถ้าฟังสิ่งที่นายพลจะพูดต่อไปนี้ทุกท่านก็จะถึงบางอ้อว่าขายอะไรได้บ้างนะครับนายพล ไปฟังไปศึกษามาแล้วนะครับ เอาสินค้าที่ไม่ขายดีกว่านะครับ อันดับแรกก็คือ สินค้าลอกเลียนแบบนะครับผม ขายไม่ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตราย ต่อ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น อาวุธปืน ระเบิดอะไรอย่างนี้ครับยากล่อมประสาทยากระตุ้นประสาท ยากระตุ้นทางเพศอะไรขายไม่ได้นะครับผม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เอื้อให้เกิดพฤติกรรม ที่เป็นการฉ้อฉลนะครับหลอกลวง ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็คือพวก ซอฟต์แวร์กลลวง กลโกงนะครับพวกซอฟต์แวร์พวก การแฮกเกอร์เอกสารปลอม ผลิตภัณฑ์โกงด้านการศึกษาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือเครื่องทำ ปลอมปริญญาบัตรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมขายไม่ได้ก็คือ ของผิดกฎหมายอะขายไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะมีเข้ามาเพิ่มก็คือเนื้อหาไม่เหมาะสม เกี่ยวกับพวกกลั่นแกล้ง กีดกันทางชาติพันธุ์แลกเปลี่ยน นะครับแล้วก็ สัตว์สงวนนะครับสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เขาไม่ให้ขายนะครับสัตว์สงวนนะครับไม่ให้ขาย นะครับ แล้วก็เนื้อหาโฆษณา ใน YouTubeShopping นะครับ ที่ไม่รองรับนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะครับสินค้าสำหรับผู้ใหญ่ก็พวก สินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ เซ็กทอยสินค้าทางเพศเขาไม่ให้ขายในเว็บ ในช่อง YouTube เรานะครับ แล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ เนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์นะครับผม การพนันนะครับ เนื้อหาที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ต้องขออนุญาตจาก YouTube ก่อนนะครับจาก Google ก่อนนะครับเพราะว่า Google เขาเป็นคนทำฟีเจอร์นี้มาต้องไปขออนุญาตเขานะครับว่าสินค้าที่จะขายเนี่ย เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ย ขายได้หรือเปล่าเขาจะมีแบบฟอร์มให้เรากรอก ไปสอบถามนะครับ แล้วก็เนื้อหาทางการเมืองไม่ได้นะครับเครื่องหมายการค้าต่างๆนะครับอาหารเครื่องดื่มที่ มีปริมาณไขมันน้ำตาลและเกลือสูงนะครับ นี่เป็นเพียง คร่าวๆที่นายพลเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนายพลก็จะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนายพลYouTubeShopping นะครับเดี๋ยวนายพลจะทำเป็นอัดหน้าจอให้ดูนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับ นายพลก็นำมาฝากเผื่อทุกท่าน อยากจะขายของสรุปก็คือ ขายได้ทุกอย่างนะครับ ขายได้ทุกอย่างเว้นแต่อย่างสินค้าที่นายพลพูดมาเมื่อสักครู่นี้ขายไม่ได้ ก็คือเอาอะไรมาขายก็ได้ที่เป็นแบรนด์แบบถูกต้องตามกฎหมาย นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากทะเบียนมีทะเบียนการค้า รับรอง ผลิตภัณฑ์ความปลอดภัยของอย.แต่ละประเทศนะครับ เมื่อกี้นี้อ่านเกี่ยวกับเรื่อง มาบอกเกี่ยวกับเรื่อง สินค้าที่ขายไม่ได้นะครับ สินค้าอย่างอื่นขายได้ที่เป็นแบรนด์แบบถูกต้องตามกฎหมาย มีอย.นะครับ มี อะไรที่ไม่เข้าใจสงสัยก็เขียนไปถาม ส่งแบบฟอร์มไป หา Google ได้นะครับ ไปถามเขาว่าขายได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าไปขออนุญาตเขาขายเขาจะตรวจสอบให้เรานะครับ นี่คือแนวทาง ช่องทางหารายได้เพิ่มเติมจากยูทูบเบอร์นะครับ ท่านใดเป็นนักขายหรือว่าอยากขายสินค้าใน YouTube นะครับ ขายได้ครับ เดี๋ยว นายพลจะ พาเข้าไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้ปุ่มฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตามนายพลไปนะครับ ครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นายพลก็ใช้ ฟังก์ชันอัดหน้าจอของโทรศัพท์ที่นายพล ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะพาเข้ามาชมว่า ฟีเจอร์ YouTubeShopping มันอยู่ตรงไหนนะครับ บางท่านอาจจะ ไม่เห็นหรือว่าอาจจะไม่ได้ดูนะครับ ก็ตามมาดูกับนายพลนะครับ ครับก็เข้าไปที่ Google Chrome นี่นะครับผม Google Chrome นะครับผม เข้าในโทรศัพท์เราก็จะเข้าประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกท่านเข้าจาก iOS หรือว่าเข้าจากiPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็จะเข้าอีกแบบหนึ่งเนาะเข้า Google Chrome เข้าไปแล้วกด YouTube Studio เนาะก็อยู่หลังบ้านนี่นะครับ อยู่หลังบ้านเรานะครับผม นะครับแล้วกดไปที่ เดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อยนะครับผม ซูมเข้ามาเห็นก็ไปกดไปที่ตัว S ดอลลาร์เนาะตรงนี้ครับ นะครับ ท่านก็จะเห็น เดี๋ยวในพลขยายหน่อยนะครับ ครับก็จะเห็นภาพรวมนี่ตรงนี้ครับไอคอนตรงนี้ ภาพรวมโฆษณานะครับ นี่ครับช้อปปิ้งจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยช้อปปิ้ง นี่ครับ พลวงให้ดูก่อนช้อปปิ้งจะอยู่ตรงนี้เนาะ ท่านก็สามารถเข้าไปกดดูตรงนี้ได้ไปสมัครได้นะครับ ไปสมัครได้ช้อปปิ้งนะ ฟีเจอร์ช้อปปิ้งที่ท่านจะขายสินค้าเนาะ นะครับ ครับ ส่วนช่องต่อไปก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่องนะครับ ก็ตรงนี้เนาะ นะครับท่านใดต้องการสมัคร2ฟีเจอร์นี่ก็ทำนะครับ แต่ที่มาพูดวันนี้ก็คือ ฟีเจอร์ อันใหม่ก็คือเนี่ยครับ ช้อปปิ้งก็คือขายสินค้าในช่องนะครับถ้าลองกดเข้าไปสมัครนะครับตรงนี้จะมี ดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับก็จะมีวิธีบอกอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ท่านใดอยากจะขายสินค้าก็เข้าไปดูเขาก็จะมี ให้เราทำแล้วก็มีวิธีตั้งเชลฟ์ขายของตั้งได้ประมาณ30รายการอะไรประมาณนี้เนาะสามารถตั้งลบ ใหม่สินค้าหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ห้ามหลายอย่างนะห้ามโชว์ นะครับห้ามโชว์ที่อยู่ บัญชีธนาคารนู่นนี่นั่นอ่ะข้อมูลส่วนบุคคลอ่ะห้ามโชว์นะครับเขาก็จะมีบอกกฎระเบียบ ทั่วๆไปก็เหมือน YouTube แหละท่านก็ผ่านกฎสร้างรายได้ได้แล้วก็สามารถสมัคร ใช้ฟีเจอร์นี่ครับช้อปปิ้งเพื่อขายสินค้าในช่องเรา ในเวลาเราไลฟ์สดนะครับช่วงที่เราไลฟ์สด เราสามารถเอาสินค้ามาวางใน shelf เราแล้วก็ขาย นะครับ ส่วนการติดต่อซื้ออย่างไรก็ต้องไปคุยกันหลังบ้านเนาะก็มีกฎระเบียบทั่วๆไปเหมือนกฎ YouTube เราเนี่ยแหละนะครับข้อห้ามนะครับสินค้าที่จะขายก็คือสินค้าที่ ต้องเป็นไปตามที่ Google นโยบายของ Google นะครับ อะไรที่ผิดกฎหมายเขาก็ไม่ให้ขายนะครับของลอกเลียนแบบของปลอม วัตถุระเบิด เกี่ยวกับเรื่องเพศ นะครับ พวกยาเพิ่มสมรรถภาพเพิ่มขนาด อวัยวะเพศอะไรพวกนี้ขายไม่ได้นะครับก็นายพลก็นำมาฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เผื่อทุกท่านอยากจะขายของนะครับ สำหรับคลิปนี้นายพลขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านท่านใดมีข้อแนะนำ ทักถามติติงติชมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอพลนายพลได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายพลดูเลยครับ